สวัสดีครับ วันนี้พ่อฟานถุงเงินนะครับ พ่อฟานถุงเงิน วันนี้ได้มีโอกาสดีๆ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมกับ พังมะนาวครับ พังมะนาวกับพลายทองคูณนะพลาย ทองคำครับพลายทองคำเป็นช้างงาครับ ส่วนมะนาวนะครับ ประวัติของเขาเป็นช้างของพ่อ พลายถุงเงินนะครับ เป็นช้างเก่า แล้วทีนี้ผมก็เลยเอามาให้พี่สาว เป็นคนดูแลนะครับ ให้พี่สาวเขาเป็นคนดูแลกับพี่เขยครับ อยู่ที่บ้านเบงนะครับ ช้างเชือกนี้นะครับ พี่มะนาวสูงมากครับ พี่มะนาวนี่เป็นช้างที่สูงหุ่นดีมากครับ นางแบบ น้องมะนาว อายุเขาได้20 ปีแล้วครับ ผมอายุของเขาได้20 ปีแล้ว สวยยาวสูงหุ่นดีครับ ผมมะนาวสาวสวยบ้านเบงอีกหนึ่งเชือกครับ สวยมาก ครับผม เอามะนาวหวัดดีจ้าเลยหวัดดีจ้าเลยหวัดดีจ้าเลยหวัดดีจ้าสวยๆหวัดดีครับ หวัดดีจ้าเลยหวัดดีจ้าเลยจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนสูงบุญ จ้าเร็วเอาทองคำหวัดดีครับ ทองคำหวัดดีก่อนเร็ว หวัดดีครับเร็วทองคำทองคำนี้จะออกที่ปากนะครับ ทองคำนี้ก็พ่อฟานถุงเงินก็เลี้ยงมาก่อนเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนก็เลี้ยงทองคำนี้แหละครับ ผม ทองคำพ่อรูปหล่ออีกหนึ่งเชือก เป็นช้างที่รูปหล่ออีกหนึ่งเชือกนะครับ ทองคำของเรา พ่อฟานก็เลี้ยงน้องทองคำตั้งแต่แยกออกจากแม่นะครับ พ่อฟานถุงเงินก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆครับ สูงครับผมงาสวยมากกว้างนะครับงา เขากว้างมาก เพิ่งได้10 ปีนะครับ ทองคำ สวยครับ หุ่นดีสูง งายาวครับผม งาเขาจะยาวมากครับ งายาวกินหญ้าครับ สวยช่วงนี้หญ้าเยอะครับ หญ้าเกี่ยวตามคันแทนานะครับ ตาม สวยงามมากครับ ทองคำของเรา หุ่นเนื้อหนังวันนี้ท้องกลมเลย วันนี้ท้องกลมเลย อิ่ม กินเยอะนะนี่ งาสวยนะครับ เป็นรูปหล่ออีกหนึ่งเชือกนะครับ ได้10 ปี ตอนนี้เพิ่งกำลังจะหัดผสมพันธุ์นะครับ กำลังหัดนะครับเพิ่งจะหัด ผสมพันธุ์อยู่นะครับ ก็จะมีข่าวดีไว้นะครับสำหรับมะนาวนะครับ ก็ทับอยู่ พ่อพันธุ์นะครับนี่พ่อพันธุ์ พี่มะนาว20 ปี ส่วนผู้บ่าว10 ปีเองผู้บ่าว ของเรา เจ้างายาวสวยครับ10 ปีแต่สวยงาสวยมาก งาของเขาสวยมากครับ พี่มะนาวก็สวยมาก เป็นช้างที่สวย ช้างผู้ก็หล่อจริงๆนี่ พี่มะนาวทำปลาแป๊วอยู่เลยพี่มะนาวของเราก็กินหญ้าดูคำใหญ่เลย พี่มะนาวกินหญ้าคำใหญ่เลยครับ หมดแล้วหญ้าเดี๋ยวหอบมาให้ใหม่ครับผม กองหญ้าครับผมที่เกี่ยวไว้ เดี๋ยวให้น้องมะนาวอีก หญ้า พ่อฟานมาคนเดียวครับ วันนี้แม่ฟานไม่ได้มาด้วย เลยมาคนเดียว <laughs> สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ มะนาวสวัสดีจ้าเร็ว มะนาวสวัสดีสวยก่อน เอา มาคนเดียวครับ เลยจับกล้องไม่ค่อยดีได้ถนัดเท่าไหร่ครับผม กินอย่างอร่อยอร่อยเลย มะนาว น้องมะนาวก็เคย ทับติดลูกอยู่นะครับแต่ ได้ประมาณสัก2 เดือนครับ แล้วน่าจะ ไม่ เลือดไหลออกพอดีเลย ไม่ติดลูกเลย กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยครับ น้องมะนาวของเรา กับพายทองคูณ โอ้ยทองคำพูดผิดครับผมพายทองคำ กินหญ้าอย่างอร่อย นี่พ่อฟัน ถุงเงินก็แวะมาดูนามาดูข้าวนะครับ ก็เลยได้โอกาส มาเยี่ยม มะนาวเขาด้วยนะครับผม พามาดูข้าวที่นานะครับ ตอนนี้ก็ เขียวขจีนะครับข้าวกำลังสวยๆครับผม แวะมาดูข้าวที่นา สวยครับข้าว ดูช้างต่อครับผม พี่มะนาวครับผม พี่มะนาวนี่เป็นช้างสูงมากนะครับ สูงสูงจริงๆครับ หุ่นดีมาก พี่มะนาว ไม่รู้จะมองอะไรมะนาวเนี่ย หญ้าคำเบอเริ่ม อึ๊บ บึ๊บ อยู่เฮลทา น้องมะนาวก็ตกงานเหมือนกันนะครับเป็นช้างตกงานอีกเชือกนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสดีๆก็ อยู่ที่บ้านเบงนะครับ FC คนไหนอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ แวะเข้ามาให้กำลังใจกับ มะนาวกับ ทองคำได้นะครับ น้องทองคำกับน้องมะนาวนะครับอยู่ที่บ้านเบงของเรานะครับ FC อยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามา ได้นะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม กับคลิป นี้นะครับของพลายถุงเงินของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้อง ถุงเงินของเราด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ ชมเรื่อยๆนะครับเอาสวัสดีครับเร็วมะนาวเร็วสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าก่อนเร็วจ้าก่อน สวัสดีจ้าสวยๆสวยๆก่อนเร็วสวย ทองคำสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ FC เร็ว ครับทองคำ อ๋อทองคำแล้วนิ่งเลย ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับพ่อแม่ FC นะครับ